เดี๋ยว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 หาเพื่อนคุยดีกว่าไปหาหอยกันดีกว่า ไอ้หอย แกว่าลุงพลจะรอดไหม รอดอยู่แล้ว ลุงคางคกไม่เห็นหรือไง เรื่องอะไรไหนพูดมาสิ ก็ลุงพลบอกว่า ดูปากลุงพลบอกว่าคนที่โกหกน่ะจะพูดตรงกันทุกครั้ง แต่ถ้าคนไม่โกหกอ่ะพูดไม่ตรงกันเลยสักครั้งหนึ่ง ฉันก็เห็นว่าลุงพลน่ะพูดไม่เคยตรงกันเลยสักครั้งหนึ่งเห็นไหมลุงเห็นนะเปล่า เออจริงว่ะ ลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละ แต่เดี๋ยวนะ ลุงว่าลุงพลไม่รอด รอดสิจ้ารอดทำไมจะไม่รอด รอดแน่ๆไม่เชื่อแล้วลุงก็ดูไป ไม่รอด รอด ไม่รอด ไม่รอดแน่นอน เราอย่ามาทะเลาะกันเลยลุง ดูสิเนี่ย ดูปากดูปากเห็นไหมเห็นไหม หนูกำลังอร่อยเลยยุงลุงอย่ามายุ่งลุงอย่ามายุ่งหนูกำลังกินผักเลยเห็นไหมนะ เฮ้ย อย่ามัวแต่กิน มามามา มาเถียงกันต่อ ไม่เอาหนูกำลังอร่อยเลยอย่ามายุ่งกับหนูนะหนูกำลังกินอยู่เลยลุงอย่ามายุ่งนะ หนูกำลังอร่อยเลยอะยุงอ่ะลุงอ่ะลุงลุงอร่อยเลยอร่อยมาก ลุงอย่ามายุ่งกับหนูนะ เฮ้ยมาชกกันดีกว่ามา มาเลย แน่จริงมาชกกันเลย ดูซิว่าใครจะชนะ ถ้าลุงชนะแสดงว่าลุงพลชนะ เอ้ยถ้าถ้าลุงแพ้แสดงว่าลุงพลแพ้ โอ้ยลุงสับสนไปดีกว่า สับสนสับสน หนูก็จะไปละไปนอนกอดเมียดีกว่า